หมานหมานแล้วพี่น้อง แต้มที่สามแล้วก็ ตัวแล้ว แต้มหนึ่ง ปลาเคิกปลาเคิก แต่ว่ามื้อนี้สิน้อยกว่ามื้อนั้นเด้อพี่น้อง ประมาณหนึ่งกิโล สอง ลูกปลาคังพี่น้อง หนึ่งแต้ม ตัวน้อยๆ สองแต้มสองแต้ม กดเหลือง ปลาปาก มาแล้วมาแล้ว เอาสบายดีพี่น้อง วันนี้มาพอข้าพเจ้า สองสีพนอนทำมาหากินคือเก่าเด้อพี่น้องเด้อวันนี้สิพาพี่น้องมายามดอกคือเก่า หลังจากที่ว่า พักไปมื้อหนึ่งเนาะมื้อนี้มาหาหน่อไม้ มายามดอกคือเก่ามื้อนี้ ทางแบบ ได้ ปลาน้อย ปลาหลังขน มื้อนี้ฝนก็ตกเด้อพี่น้องเด้อบรรยากาศครึ้มๆ น้ำขึ้นน้อยหนึ่ง ประมาณสิบหุน สิบมิล ยับๆขึ้นไปเทิงได้บ่พอ ไปข้างคอน บรรยากาศฝนตก นี่พี่น้องเอ้ย มารอรถนำกันว่ามันสิมานบ่ ฝนนี่เบิดคืนบ่ตก ตกก็ค่อย ลูกปลาคังพี่น้อง หนึ่งแต้ม ตัวน้อยๆ ปลาคังน้อย หลังนี่มื้อก่อนหมานปลาเคิงพี่น้อง ประมาณสองโล มื้อนี้มารอลุ้นนำกันว่า สิหมานอยู่บ่ นี่แหละมีตัวแล้วมีตัวแล้ว แต้มหนึ่ง ปลาเคิงปลาเคิง แต่ว่ามื้อนี้สิน้อยกว่ามื้อนั้นเด้อพี่น้อง ประมาณหนึ่งกิโล สองแต้มแล้ว แต้มที่สองเลยพี่น้องเอ้ย หมานหมานหมาน มาแล้วมาแล้วพี่น้องมาแล้ว หมานหมานแล้วพี่น้อง แต้มที่สามแล้วปลา ปลาคังน้อย ไซส์ส่ำกันขนาด หนึ่งกิโล มันคาเงี่ยงมัน ต้องขุดเหลือง สองแตะสองแตะ ลุ้นหลังนี้นำกันพี่น้องย้ายมาใหม่เด้อหลังนี้ รอลุ้นรอลุ้น นี่มีตัวมีตัวมีแตะมีแตะ ปลาปากปลาปากเหลือง ตัวบ่ใหญ่ ตัวเป็นโลเป็นหยังปลาปากเหลือง แกะสะ ปลาเนาะปลาเนาะ สิบปลาย ปิดสาว ช่วงน้ำขึ้น ไม้นี่ บ่มีค่อยมีปลาใหญ่มีแต่ปลาน้อย ช่วงน้ำน้อย ปลาเคิงเข้าดีอยู่ ยับกระเทิงอีกจักหน่อยใส่อยู่หลังหลอน หลังหลอน หนึ่งแต้ม ปลาคังน้อย กระดูกแม่นไปไสบัดนั้น ช่วงหัวปียังว่าพอมีโตใหญ่สิใหญ่แหน่ บัดสิละหลามาเพราะว่า โตน้อยๆ ลูกปลา เคิง ปลาคัง พอแล้วพอแล้ว ประมาณโลครึ่ง สองโล ของเงียงมัน
สี่ห้าโลแล้วว่าเคยมา ก็สองตัวเด้อ สี่ห้าโล เกือบ ตัวน้อย
ใสลำเลย ที่ตัวน้อยๆ ลูกปลาคังปลาเคอะ ไม้นี่ ช่วงน้ำลดมีแต่ปลาใหญ่ๆ มาน้ำ มาน้ำขึ้นน่ะมีแต่ตัวน้อยๆ ถอกมันลงเอา
เรื่องอยู่แล้วแต่
ป้าย
สามลูก
ป้าย ป้ายสั่ง สองแต้มสองแต้ม กดเหลือง ปลาปาก ปลาตะเพียน กดเหลือง ไม้นี่เขาดีเด้อพี่น้อง ปลากดเหลือง หากบ่ทันเห็นปลาเค็ง ประมาณหนึ่งกิโล หนึ่งกิโล